สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะ อยากจะทาน bak kut teh อาหารแบบสิงคโปร์นะคะ จะมาลองทำดูค่ะ กระดูกหมูนะคะ ก็มีทั้งกระดูกหมูซี่โครงและกระดูกหมูอ่อนเอามารวมกัน ได้ค่ะ ก็มี หอมไม่ใช่ค่ะ มีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ ซีอิ๊วดำ หวานนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วอย่างเค็มนะคะ แล้วก็ มี นี่ก็เราซื้อมาเป็นสูตร ของสิงคโปร์นะคะ bak kut teh แล้วก็นี่ก็มีสองถุงค่ะ แล้วก็ใส่หมดเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเตรียมใส่ถุง ต่างหากอีกทีนะคะ ถุงขาวแบบนี้นะคะ ถุงขาวแบบนี้แล้วก็เอามาซักให้สะอาดหน่อยซื้อมา แล้วก็เอาใส่ถุงลงไป แล้วก็พริกไทยใส่ถุงด้วยนะคะ แล้วก็จะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะเนี่ย แล้วก็ จะลวกกระดูกหมู นะคะ ลวกให้แบบ ที่เป็นไขมันมันออกไปหน่อยนึง เหมือนกับ เราล้างมันเนี่ยอย่างเงี้ยแหละค่ะ ลวกแป๊บเดียวลวกหมาดๆนะคะ อย่าลวกนานอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆเอาวางลงไป แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เราก็จะคนแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวแล้วก็ตักออกนะคะ ให้ให้มันมันขึ้น อันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆคนไทย ได้ดูนะคะ ท่านที่ทำเป็นก็ลองทำดู ทำให้เฉพาะคนไทยดูนะคะ อร่อยนะคะ ต้มทำออกมาเสร็จแล้วก็อร่อยเป็นอาหารของคนคนจีนนะคะ คนสิงคโปร์นี่ชอบมาก แล้วก็เตรียม ยานะใส่ถุงนี้ยังค่ะ เตรียมยาใส่ถุงไว้อย่างนี้ อันนี้พริกไทยนะคะ พริกไทยเตรียมใส่ถุงไปด้วย เป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็เอามา อันเขาจะมีเชือกมาให้ด้วย หาเชือกก่อน <laughs> มีเชือกผูกด้วย มีสองเส้นค่ะ มีมีสองด้านเลยแล้วก็ แล้วก็มัดเลยอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยแน่นๆเดี๋ยว เดี๋ยวคนไปคนมาจะได้ไม่หลุด เห็นไหมคะ มันมันขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ตักออกเลยค่ะ กระเทียมถ้าชอบกระเทียมก็ใส่เยอะๆก็ได้ค่ะ บาง บางท่านนี่เขาใส่ทีสิบหัวใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ หัวใหญ่ๆไปเลย ก็ไม่ต้องไม่ไม่ได้ใส่เยอะประมาณสองหรือสามหัวเองค่ะ เทน้ ทิ้งเลย อันนี้ น้ำที่ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ มีกระเทียมด้วย เปิดไฟก่อนค่ะ ใส่กระเทียมลงไปอีกนะคะ สองถุงเลยค่ะ เติมน้ำลงไปอีก รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดือดให้ให้มันได้มีกลิ่นหอมยาขึ้นมาก่อน แล้วเราค่อยใส่หมูลงไปนะคะ แล้วค่อยปรุงรสไปนะคะ รอแป๊บนึง อ่า น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วนะคะ เปิดดูค่ะ โอ้โห สีสวยเลย ทีนี้เราก็จะเท อ่า กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ ค่อยๆเทลงไป เสร็จแล้วก็จะปรุงรสชาติแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ขนาดนี้ก็พอนะคะ คนแป๊บหนึ่งแล้วก็แล้วก็ต้มต่อนะคะ ตุ๋นต่อเลยนะคะ มาเปิดดูกันค่ะ ตุ๋นกระดูกหมูได้ ชั่วโมงนึงแล้วนะคะ โอ้โห หอมมาก หอมสมุนไพร สมุนไพรยาจีนนะคะ สุกแล้วค่ะ เพราะว่ากระดูกหมูนี่มันหดแล้วเห็นไหมคะ ทั้งกระดูกกระดูกอ่อนทั้งซี่โครงอะไร ชิมหน่อยค่ะ อืม รสชาติพอดีเลยค่ะ แล้วก็หอมสมุนไพรด้วย เรามาตักเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เอาน้ำมาซดด้วย ใส่ต้นหอม ไปหน่อยนึง ใส่พริกไทยเพื่อจะได้หอมยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ น้ำพริก ที่เราหั่นหั่นกับ ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่พริกขี้หนูซอยๆหั่นลงไปค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ชอบผักก็เติมผักลงไปด้วยค่ะ ได้แล้วค่ะ bak kut teh เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วย กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย